สวัสดีครับแฟนรายการครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ ผม อยากจะมี อยากจะแชร์ประสบการณ์สักนิดหนึ่งนะครับ เมื่อวานนี้ผมไปเดินเซ็นทรัลเอมบาสซีกับเพื่อนนะครับ แล้วก็ ไปที่ร้านขายยา ไปที่ร้านขายยานะครับ ซึ่งอยู่บนชั้นห้าของเซ็นทรัลเอมบาสซี ก็ เหลือบไปเห็น อาหารเสริมนะครับ หรือว่ายาก็ได้นะ เป็นชื่อว่า stress stress tab stress tab คำว่า stress นี่ก็คือความเครียดนะครับ stress tab ความเครียด stress ก็คือความเครียด stress tab ผมก็ไปถามเภสัชกรว่า <coughs> บางทีผมมีภาวะความเครียดเนี่ย ผมอยากจะลดลงไป เขาก็บอกว่าพี่ลองทานตัวนี้เลย ชื่อ Stress Tab นะครับ เป็นของไฟเซอร์นะครับ เป็นของไฟเซอร์ เป็นของไฟเซอร์ ผมกำลังจะทานเป็น เม็ดแรกเลยนะครับ เขา ให้ทานหลังอาหารเช้านะครับ เพื่อจะช่วยลด เขาบอกเป็นภาวะความเครียด เม็ดจะสีแดงๆอย่างนี้ฮะ เป็นสีแดง ผมซื้อมาคู่กับตัวนี้นะ เขาบอกกาบ้า อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ ผมยังไม่แม่นนะฮะ นี่ฮะ เม็ดนี้ สีแดงๆอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเป็นไงนะครับ ผมดื่มเลย อ่า กล่องเนี้ย กล่องเนี้ย จริงๆเขาเขียนราคาขายนะครับ อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบสอง บาท ซื้อที่ Embassy เหลือ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท อ่ะมันทำอะไรบ้างนะ ทำอะไรบ้างเดี๋ยวอ่านให้ฟังนะครับ เขาบอกว่า Stress Tab เนี่ย หกร้อย บวกไอรอนเนี่ยนะครับ ในระหว่างเขาบอกว่าในระหว่างที่ร่างกายอยู่ในสภาวะเครียดนะครับ ร่างกายจะมีการใช้วิตามินไปมากกว่าปกติ เป็นที่ทราบกันดีว่าร่างกายของเราจะรับวิตามินที่ละลายในน้ำ อย่างวิตามิน บี รวมและวิตามิน ซี เข้ามาทดแทนทุกๆวันต่างกับวิตามินที่ละลายได้ในไขมัน เช่นวิตามิน A และวิตามิน D ที่เก็บไว้ ในร่างกาย Stress Tab หกร้อย บวก แร่เหล็กเนี่ยครับ เป็นวิตามินที่มีความเข้มข้น ใช้เสริมจากการรับประทานอาหาร ปกติในภาวะที่ร่างกาย ที่ต้องการวิตามินสูง เพราะร่างกายไม่สามารถเก็บไว้ได้ นะครับ ได้แก่วิตามิน บี รวม เข้มข้นทั้งหมดช่วยเปลี่ยน อาหารให้เป็นพลังงานรวมไปถึง กรดโฟลิก ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการสร้างเซลล์เม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดแดงนะครับ นอกจากนั้นวิตามินซี มีส่วนในการสมานเนื้อเยื่อและการ ดูดซึมธาตุเหล็ก วิตามินอีซึ่งจัดเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ รวมถึง ธาตุเหล็กซึ่งเป็นส่วนสำคัญของฮีโมโกลบินในการช่วยให้เม็ดเลือดแดงสามารถขนส่ง ออกซิเจนไปเลี้ยงร่างกายนะครับ แล้วยังมี มีตัวยาเนี่ยผมจะลองอ่านให้ฟังนะครับเป็นความรู้นะครับเป็นความรู้ อันนี้ผมซื้อมาทานเนี่ยเพื่อศึกษาด้วยตัวเองไปด้วยครับลองดูว่าเออมันจะช่วย ลดสเตรส ลดภาวะเครียดได้ไหมนะครับ อ่าก็ในนี้ก็จะมีอ่ะดูตรงนี้ก่อนนะครับสนุกสนุกอ่ะ แต่ใครแต่ใครจะซื้อทานนี่ต้องไปถามเภสัชกรก่อนนะครับ อ่าผมถามแล้วอย่างอาการของพี่โอเคไหมบางทีพี่รู้สึกเครียดผมก็คุยกับเภสัชนะ อ่าพี่ลองนี้เลยก่อนอ่ะตรงนี้ เขาบอกนะครับ เขาบอกว่าชื่อและความแรงของตัวยานะครับในหนึ่งเม็ด เคลือบฟิล์มประกอบด้วยหนึ่งเม็ดเคลือบฟิล์มเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้าง ประกอบด้วยวิตามิน อี วิตามิน ซี กรดโฟลิกวิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง นิโคตินาไมด์นะครับวิตามิน บี หก วิตามิน บี สิบสอง ไบโอดินกรดเพนเทนิกแล้วก็เหล็กนะครับนะ แล้วก็แร่เหล็กนะ ข้อบ่งชี้ ข้อเขาเรียกข้อบ่งใช้นะครับข้อบ่งใช้ แร่เหล็ก Stresstabs หกร้อยบวกแร่เหล็กเนี่ย ใช้สำหรับเสริมในผู้ป่วยที่มีภาวะความเครียดจากร่างกาย นะครับ รวมไปถึงความอ่อนล้าและความเพลีย จากการเสียเลือดในขณะมีประจำเดือนอ่ะผู้หญิงก็ทานได้เนี่ย การทำงานหนักการติดเชื้อการบาดเจ็บการตั้งครรภ์หรือแม้แต่ใน สภาวะที่ร่างกายต้องการพลังงาน มากขึ้น Stresstabs หกร้อยบวกแร่เหล็กสำหรับรักษาผู้ที่ขาดวิตามิน B B C และธาตุเหล็ก เช่นใน สตรีที่เสียเลือดมากในประจำเดือนขนาดยาใช้วันละหนึ่งเม็ดนะครับวันละหนึ่งเม็ด เขาบอกทานหลังอาหารเช้านะครับ ผลิตภัณฑ์ของ Pfizer Consumer Healthcare นะครับ นี่ฮะก็เพื่อเป็นความรู้นะครับเป็นความรู้นะครับแฟนรายการ นี่ครับ ก็ผมก็ลองทานดูนะ เผื่อจะเป็นประโยชน์กับแฟนรายการนะครับ เผื่อใครสนใจ ก็ลองไปศึกษาต่อดูนะครับ ขอบคุณแฟนรายการที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์สวัสดีครับ